กนะคะ เราจะเอามือขึ้นมาค่ะทุกคน
มา
มือขวาอยู่ด้านบน มือซ้ายอยู่ข้างล่างขนานกันอยู่ที่อกซ้ายค่ะ
นี่
แบบนี้เป็น
อ่า
feel แบบกล่องหัวใจ
ถูกต้อง
ใช่
ค่ะ
ทีนี้เราจะทำมือเป็นวงกลมสลับสองข้างนี้นะคะ สลับตำแหน่งกันฟรึบนี่
สุด
ตอนนี้ก็จะกลายเป็นมือซ้ายอยู่ข้างบน มือขวาอยู่ข้างล่างนะคะ
ถูกต้องมาท่าต่อไปนะคะ
ใช่
ให้เราหักมือเข้าหากันค่ะปั๊บนี่พร้อมกับหักหัวไปทางด้านขวาค่ะ
ปักปึ้ง ใช่ โอ้โห
อุ้ยระวังพี่
แรงมาก
แต่ต้องทำเบาๆนะคะ เดี๋ยวกระดูกหัก
ระวังฟาดกันนะคะ ทวนใหม่ไหมทวนใหม่ไหมตั้งแต่แรก
มามา
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
My heart is ตะ
อ่า
อ่า
เริ่มเริ่ม
ต่อเลยไหมคะ
มา
ได้ไหมคะ ต่อเลยนะ
มาท่านี้ง่ายมาก
คราวนี้อืม ยังไงพี่มุก
บอกเลยว่าก็คือให้เราหลังจากที่เราหักมือเสร็จปุ๊บ ให้เราไขว้มือกันเป็นตัว X ค่ะ ปึ้ง และ
แทงออกมาปึ้
ปึ้งที่ข้างหน้าเลย
ง ใช่
อ่า
เก่งมาก
เสร็จปุ๊บให้เราหักมือเข้ามาแบบนี้นะคะสองที พร้อมกับค่อยๆเอามือเข้ามาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆงอข้อศอกเข้ามาหาตัวหนึ่งสอง
อ่ะ อ่า
ใช่
มาท่าต่อไปกันเลยดีกว่าหนึ่งสองแล้วเราก็ไขว้มือเหมือนเดิม
อีกรอบหนึ่งไขว้กัน
ไขว้มาและ
กำมือประกบกัน มือซ้ายอยู่ข้างหน้า มือขวาอยู่ข้างหลังนะคะ งงไหมงงไหมค่อนข้างงงเนาะทวนใหม่ไหม
ไม่งง
อ่ะทวนใหม่
ทวนใหม่ทวนใหม่ เอ้าคุณไม่งงแต่เขางง
โอเค อ๋อขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ใจเย็นๆครับพี่ เพราะเราเต้นเป็นแล้ว <laughs> ใช่ ตอนแรกเราก็งงแบบนี้แหละ
ใช่
มาเอาใหม่
ใหม่แต่แรก
พอ my heart kiss
จ้า
ฉันมีเธอเราจะหมุน ฉันมีเธอ เสร็จปุ๊บ เราก็แทงขึ้นไปปึ้ง เก็บเธอเอาไว้ในใจ
อ่า
อ้าว ออกกลับมาแล้ว โอเค
มา
ตรงนั้นเราก็หมุนมาอีกทีหนึ่งฟรึบ เพราะว่ากำมือค่ะ ซ้ายอยู่ข้างหน้าขวาอยู่ข้างหลังนะ
อ่า
ต่อไหมต่อไหม
ต่อครับ
ไหวไหมคะ
ไปค่ะ
โอเค
ใกล้แล้วใกล้จบแล้ว
เอามาต่อ มือขวาของเราที่อยู่ด้านหลังนะคะ เราจะชู I love you ขึ้นมาค่ะ นี่ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วก้อยขึ้นมานะคะ
มือข้างหน้า
และในขณะเดียวกัน มือข้างซ้ายของเราก็จะกางนิ้วออกมาค่ะ ปึ้ง แบบนี้ และทั้งสองเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นพร้อมกัน อ่ะกำมือก่อน อ่ะมาพร้อมหนึ่งสองสามปึ้ง แบบนี้นะคะ ต่อนะ ทีนี้เราจะสไลด์ I love you ของเราค่ะ ไปทางขวาและซ้ายสองรอบ แล้วมันจะเป็นคำว่า สำคัญสำคัญถูกต้อง
เฮ้ยเก่งมากเก่งมาก
จำได้ไหมคะทุกคน
จำได้ไหมคะจำได้ไหมคะจำได้จำได้
เหลืออีกนิดเดียวจะจบท่าที่สองแล้ว
เอาให้จบเลยนะ
เอาให้จบเลยมา
จบเลยค่ะ
มา
พอสำคัญสำคัญทีนี้เราจะเอียงตัวไปทางขวาฟรึบและก็กลับมาตรงกลาง
อึ้ง
อันนี้คือจะเป็นคำว่า จากนั้นเราจะเอียงตัวไปทางข้างหลัง
ด้านหลัง
เอนตัวไปทางหลังนะคะ แล้วก็ยื่นมือออกมา แล้วก็กลับมาที่เดิม เป็นคำว่า หัวใจ
อ่าใกล้จบแล้วใกล้จบแล้ว
ทีนี้ อีกนิดนึงจะจบท่านี้แล้วทุกคน
ทุกคนเก่งมาก
เด้งตัวสามทีค่ะ ปึ้งปึ้งปึ้ง
ของฉันให้เธอ
ใช่ ทวนกระโดดทวนนะ
จบแล้วเนี่ยจบแล้วมา
เอาใหม่ตั้งแต่แรก มาหนึ่งสองสาม My heart is stuck ฉันมีเธอปึ้งเก็บเธอไว้ในใจ
ใจตรงนั้นเพราะว่า
เพราะว่าเธอสำคัญสำคัญเพราะว่าหัวใจสามที่
ของฉันให้เธอ
โอ้
อ่าเต้นกันตาม